กรมการปกครองแถลงข่าวด่วนเลยครับคุณผู้ชมแล้วนำทีมแถลงข่าวนะครับโดยคุณรณรงค์ทิพย์สิริผู้อำนวยการชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง ประกาศเลยครับคือถือว่าเป็นการแถลงข่าวที่ค่อนข้างดุดันพอสมควร
อืม
จะฟ้องและดำเนินคดีกับสื่อที่บิดเบือนทำให้กรมการปกครองเสียหายและเสื่อมเสีย สืบเนื่องจากเรื่องของอะไรฮะ ชุดปฏิบัติการพิเศษที่ชื่อชุดว่าป่าช้าแตกคืนฮาโลวีนคุณผู้ชมจำชุดนี้ได้ชุดนี้พูดง่ายๆก็คือมีหน้าที่จับผับเถื่อน ก่อนหน้านี้ไปจับผับที่เชียงใหม่ในพื้นที่ของช้างเผือก
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าห้าเสือของโรงพักช้างเผือกเนี่ยถูกเด้งเลยปล่อยได้ยังไงให้ผับโอ้โหทำผิดตั้งเจ็ดอย่างเจ็ดคดี
อืม
แต่กลายเป็นว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาปรากฏภาพนี้ออกมา ชุดปฏิบัติการพิเศษถูกจับซะเอง
โอ้
แล้วตามรายงานข่าวพร้อมกับภาพที่ส่งมาประกอบเนี่ยไปถูกจับในผับ
ที่เปิดเกินเวลา
แล้วเหมือนฉลองปาร์ตี้กัน แล้วถูกกล่าวหาทำนองว่าจ้างเด็กเอ็นอายุสิบเจ็ด มานั่งอยู่ที่โต๊ะด้วย
อืม
แล้วเป็นชุดเดียวกันกับที่ไปจับเมื่อคืนวันฮาโลวีน
ค่ะ
แล้วอยู่ในพื้นที่เชียงใหม่เหมือนกันประเด็นแรกเลยคือเป็นเจ้าหน้าที่แต่ถูกจับซะเอง ประเด็นที่สองคือเอ๊ะ อย่างนี้ตำรวจในพื้นที่ตำรวจเชียงใหม่เอาคืนหรือเปล่า
อืม
นี่มันเป็นความขัดแย้งของเจ้าหน้าที่หรือเปล่า คุณผู้ชมครับ คือในมุมของการชี้แจงเราก็ต้องฟังนะฮะ วันนี้เนี่ยกรมการปกครองแถลงว่า ตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไป สื่อไหนที่บิดเบือนจะแคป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 ไว้ทั้งหมด แล้วถ้าไม่แก้ข่าวให้จะฟ้องให้หมดเลย
จากเวลา สิบสี่นาฬิกาแล้วนะครับ ถ้ายังมีการนำเสนอข่าวบิดเบือนอีก ผมจะแคปเก็บไว้หมดนะครับ นี่ไม่ใช่อะไรนะครับ เพื่อปกป้องชุดปฏิบัติการทีมงานที่น้องๆที่เขาตั้งใจทำงาน
แล้วคุณผู้ชมครับวันนี้ที่มาแถลง มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการป่าช้าแตกคืนวันฮาโลวีนนั่งเรียงกันหกคนเดี๋ยวจะตอบคำนี่นี่นี่ แล้วพูดด้วย
อืม
เสียใจมากเลยนะ เสียใจแต่ต้องเข้มแข็งเพราะต้องทำงานต่อไปเจอข่าวแบบนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวต้องกลับมาฟังคือ สรุปนะฮะสั้นๆนิดหนึ่งว่า มีเจ้าหน้าที่ อยู่ในผับนั้นจริง
ค่ะ
หนึ่งคน
อ้าว
แต่เข้าไปสืบข่าว
นั่น
นะอันนี้อาจจะตรงใจกับคุณผู้ชมว่านึกแล้วว่าต้องอย่างนี้แต่มันมีคำอธิบายเพิ่มเติมครับ
ค่ะ
แล้วข่าวที่ปรากฏออกไปมันทำให้พวกเขาหลังจากนี้ทำงานยากขึ้นมากด้วย
อืม
และคุณผู้ชมโอ้โหหลายเรื่องเลย สรุป ผับที่บอกว่าเป็นผับเปิดเกินเวลา ไม่ใช่ผับนะฮะ
อ้าว
เป็นร้านอาหาร
อูนี่คือแตกต่างกันมากเลยนะคะในรายละเอียดแต่ละอย่างอะตอนแรกบอกว่าสิบแปดคนไปอยู่ในผับซึ่งเปิดเกินเวลาอ้าวไม่ใช่คนเดียวอยู่ในร้านอาหารแล้วไปทำอะไร
แล้วเด็กเอ็นที่ว่าอีกอะไปทำอะไรนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
ซึ่งจะมีคำชี้แจงเดี๋ยวต้องฟังยาวๆมันเป็นเรื่องการสืบข่าวละ
นั่น
และเด็กเอ็นที่ว่าไม่ใช่เด็กเอ็นอีก
โอ้โห
คือมันมีหลายประเด็นมากครับคุณผู้ชมฮะแต่นี่ชายชุดดำท่านนี้
ค่ะ
มันมีคลิปปรากฏออกมาหลังจากที่เดินออกมาเนี่ยตูน
ค่ะ
ออกมาคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพักช้างเผือก มีปรากฏออกมาเป็นคลิปเสียงด้วยว่าคุย